เมื่อเวลา 15 นาฬิกาที่ตชด.ภาค 1 อำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีภายหลังจากไผ่ ดาวดินพร้อมกับเพื่อนๆทีมทะลุฟ้าจำนวนกว่า 20 คนได้ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าจับกุมตัวหลังจากก่อนหน้านายจตุภัทร์ บุญภัทรรักษาหรือไผ่ ดาวดินนำมวลชนเดินทางมายังบริเวณหน้ากองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดถนนวิภาวดีรังสิตโดยนำแผ่นผ้าเขียนข้อความโจมตีรัฐบาลติดไว้ตามรั้วของกองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดบชปส.พร้อมทั้งตะโกนให้เจ้าหน้าที่ปล่อยมวลชนที่ถูกคุมตัวมาในเหตุการณ์การชุมนุมวันที่ 1 สิงหาคมที่ผ่านมาทั้งนี้ทางกลุ่มผู้ชุมนุมยังมีการนำรถยนต์มาปิดทางเข้าออกกองบัญชาการดังกล่าวอีกด้วยก่อนที่จะถูกจับกุมตัวไปต่อมาพริษฐ์ ชิวารักษ์หรือเพนกวินแกนนำกลุ่มราษฎรพร้อมกับกลุ่มมวลชนได้เดินทางไปยังบริเวณตชด.ภาค 1 อำเภอคลองหลวงเพื่อเรียกร้องให้มีการปล่อยตัวไผ่ ดาวดินและเพื่อนอีก 20 คนโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ตั้งแถวเพื่อป้องกันเหตุก่อนที่จะมีการปะทะกันเล็กน้อยโดยบางช่วงมีการสาดสีน้ำสีแดงใส่เจ้าหน้าที่เพื่อเป็นการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์จากนั้นเวลา 17 นาฬิกาพริษฐ์ ชิวารักษ์หรือเพนกวินแกนนำกลุ่มราษฎรได้ประกาศยุติการชุมนุมโดยตนได้ประเมินแล้วว่ากำลังของกลุ่มผู้ชุมนุมไม่พออยู่ตรงนี้ไปเรื่อยๆมีความเสี่ยงที่จะถูกสลายการชุมนุมเนื่องจากถูกล้อมไว้หมดทุกด้านโดยได้นัดชุมนุมใหญ่พรุ่งนี้ 3 สิงหาคมระดมคาร์ม็อบพันคันบุกหอศิลป์และปิดสี่แยกปทุมวันขับไล่พลเอกประยุทธ์รวมถึงเรียกร้องให้มีการปล่อยผู้ชุมนุมที่ถูกจับในวันพรุ่งนี้เวลา 16 นาฬิกา